สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะให้มาดู จะเป็นคล้ายๆว่านคงกระพันนะครับ ว่านสามพันตึงนะครับ เดี๋ยวดูต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูต้นก่อนนะครับผมปลูกไว้ตรงนี้อันนี้นะครับ ลูกร่วงมาแล้วนะครับเนี่ยนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านคางคกหรือว่านสามพันตึงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับลองติดต่อสอบถามมานะครับ สรรพคุณก็ลองไป search หาดูนะครับว่านสามพันตึงนะครับเป็น ตัวนี้ช่วยเรื่องอยู่ยงคงกระพันนะครับตัวนี้นะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับผมปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับใครสนใจนะครับลองติดต่อผมกลับมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0987178531 นะครับ ลองติดตาม กันได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนนี้ออกผลนะครับออกลูกแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ลูกว่านสามพันตึงนะครับ หรือว่านคางคกนะครับ ตัวนี้ จะช่วยเรื่อง อยู่ยงคงกระพันนะครับนี่นะครับลูกออกนะครับนี่นะครับใบเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับใบฟักนะครับ นี่นะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นชัดไหมครับ นี่นะครับลูกเขา จะเป็นเถาๆเส้นๆขึ้นไปนะครับ ท่านผู้ชมดูตรงนั้นนะครับ ตามราคาเลยลูกนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยนะครับ ลูกนะครับ เรา เนี่ยนะครับ ที่เป็นลูกๆเนี่ยนะครับ นะครับ ลอง เข้าไปศึกษาดูนะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรที่ผมให้ไว้แล้วนะครับนี่นะครับ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับลักษณะใบ เนี่ยนะครับลักษณะใบนะครับ นั่นนะครับลูกเขาจะอยู่ใต้นะครับนั่นนะครับ นั่นนะครับว่านสามพันตึงนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมาที่เบอร์ 0987178531 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอ จบการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูใบชัดๆอีกนิดนึงนะครับใบเขานะครับ นี่นะครับใบ เขานะครับผลเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นว่านสามพันตึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ